ถ้าบ่เกิดก็บ่ตาย ถ้าไม่พบก็ไม่จากเนาะ นั่นแหละ คนเฮาถ้าบ่มีการพลัดพรากเนาะ คนเฮาที่จากกันทั้งๆที่ยังรักอยู่ จึงสิเห็นคุณค่าและความหมายของคำว่าผูกพัน คำว่าผูกพันเฮ็ดให้เฮาทุกข์ จักว่า นั่นแหละ ถ้าบ่พบก็บ่จาก ถ้าไม่พลัดพรากทั้งที่ยังรักอยู่ก็บ่ทุกข์ดอก จักว่าล่ะ พลัดพรากจากทั้งที่ยังรักอยู่นะเลยเป็นทุกข์ แต่ ทั้งหลายเหล่านั้นก็คือความรักความอาลัยนั่นแหละ เฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายเกิดตายมากที่สุด ต่อความอยาก ความปรารถนา ความบ่เข้าใจ ธรรมชาติ อนิจจัง ทุกสิ่งทุกอย่างหาความจีรังยั่งยืนเที่ยงแท้แน่นอนบ่ได้ อนัตตา ดับไป เสื่อมไป พวกเฮานั่นบ่อยากให้มันพลัดพราก บ่อยากให้มันเฒ่า มันแก่ แต่ให้มันมีคงอยู่เช่นนั้น มันเลยเป็นทุกข์ นั่นล่ะ ฝึกหัดอยู่กับตัวเองซะ ถ้าบ่อยากทุกข์ก็อย่าไปยื่นมือขอความช่วยเหลือจากใครเด้อ ถ้าบ่อยากทุกข์ ถ้าบ่อยากลำบาก ถ้าเกิดมาทุกข์มายากมาลำบากอีกคือเก่าล่ะ ถ้าเฮายังไปมีความหวังว่าบุคคลผู้นั้นผู้นี้นั่นน่ะ สิช่วยให้เฮา ช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้ บ่มีผู้ใดซอยผู้ใดพ้นทุกข์ได้ดอก แต่ของบ่เฮ็ดเอาเอง นั่นแหละ ว่าความรักความอาลัยเฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายน้ำตาไหลมากยิ่งกว่าน้ำในทะเลอีก บ่แม่นทะเลแค่ในโลกนี้เด้ ทะเลทั้งสี่พุ้นเด้ เพิ่นเทศนาไว้ แต่ก็เป็นเช่นนั้นเด้ เป็นจริงอย่างนั้นเด้ ที่เฮาเห็นน้ำในทะเลนี่ เบิดทั่วโลกนี่ เพิ่นก็ยังว่ามันแค่เสี้ยวเดียว แต่ว่าน้ำในทะเลในโลกทั้งสี่เด้ ที่เพิ่นเปรียบเอาไว้ โลกมนุษย์เรียกว่าอมรโคยะ ไอ้ชมพูทวีปนี่ โลกมนุษย์ อมรโคยาทวีปก็โลกมนุษย์คือกันทั้งอีกแบบหนึ่ง มนุษย์คือเฮานี่แหละ นี่แหละที่ว่า ในจักรวาลหนึ่งๆ มันก็มีสี่โลกแบบนี้ แต่ว่าในจักรวาลนั้น แต่ละโลกแต่ละโลกมีบริวารเป็น 2,000 ที่เฮาเห็นสิ่งลึกลับปุ๊บปุ๊บพับแพบตามบริวารของโลกเฮาก็ 2,000 จังซี้นะ บริวารของอมรโคยานทวีปโลกก็ 2,000 บริวารของปุพเพวิเทหทวีปโลกก็ 2,000 ผู้ใดว่ามันน้อย สัตว์ทั้งหลายมันเวียนว่ายตายเกิด เป็นไปตามภพภูมิ คำว่าบริวารคืออย่างโลกของเฮา มี 31 ภพภูมิจังซี้นะ นั่นแหละ แบ่งออกเป็นนรกเท่าใด เปรตเท่าใด เดรัจฉานเท่าใด แล้วก็พวกคนธรรพ์ พวกลึกลับที่เฮาเห็นนั่น ที่พวกเฮาเห็นตามคำเล่าลือ ตามเมืองลับแล เมืองที่มองไม่เห็นดอก คำว่าลับแล ลับแปลว่าไกล แลคือมองไม่เห็น แลก็คือเหลียวเบิ่ง หรือมองดู ถ้าเขาอยากให้เฮาเห็นก็เห็น จั่งซี้นะ <coughs> สัตว์ทั้งหลายก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนี่แหละ เวียนไปเวียนมาอยู่ในความรักความอาลัย มากที่สุดก็ความรักความอาลัยนั่นแหละ ฉะนั้นจงใส่ใจอยู่กับตัวเองซะ วิธีเพิ่นก็บอกไว้ง่ายสุดแล้ว บ่ต้องไปหาวิธีอื่นที่ยากดอก อยู่กับลมหายใจ เฮ็ดจิตให้มันตั้งมั่น ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจเฮานี่แหละ เกาะลมไว้ ยึดลมไว้ ลมตัวเองนั่นแหละ นี่แหละจั่งบอกว่ามันบ่ได้ไปอาศัยไผ บ่ได้ไปพึ่งพาอาศัยไผอีก บ่ต้องไปคิดว่าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งสิเฮ็ดให้เฮาพ้นจากทุกข์ ตัวเองเฮ็ดเอง ฝึกให้มันมั่นคงไว้ในลมอย่างเดียว เกิดหยังขึ้น กลับเข้ามารู้ลมหายใจเข้าออก เป็นหลักเลยอันนี้ นั่นแหละที่บอกว่าความรู้ทั้งหลาย รู้ที่บ่มีฐานอันมั่นคง มีแต่รู้คิดเอา อันนั้นเป็นความรู้ที่เฮ็ดให้สัตว์เกิดสัตว์ตาย พาเกิดพาตาย แม้นความรู้สิไปในทางว่า เฮ็ดแบบนี้ ทำแบบนี้ วางจิตแบบนี้ แล้วก็สิเป็นผู้พ้นแบบนี้ มันก็บ่พ้น เพราะว่ามันยังคาคิด ฉะนั้นมันต้องปราศจากความคิดปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นดอก จึงสิเป็นไป ฝึกอยู่กับลมก่อนแล้วเฮาสิเห็นเอง <coughs> นั่นแหละคำว่า เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ ก็คือเฮาเพ่งอยู่ในลมเฮาเองนี่แหละ เฮาบ่ได้ไปเพ่งไปมองไปเล็งไปจ้องไปยึดมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งดอก ลมเฮาเองนี่แหละ อย่าลืมว่าลมบ่มีรูปร่าง บ่มีตัวตน บ่มีลักษณะ ต้องใช้ความรู้สึกสัมผัสเอาทางกาย อาศัยกาย สัมผัสรู้กับลม มันก็ค่อยเนียนแน่นิ่งเข้า แน่นิ่งเข้า มันก็ ถ้าเฮาอยู่ในอานาปานสติ คือลมเข้าลมออกแล้ว เรียกว่ากายในกายอันหนึ่ง เฮาก็จะเห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของกายของเฮาเอง เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็เจ็บปวดแข้งขานั่น นี่ก็คือเห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาไปพร้อมกันเลยเด้นี่ นั่นแหละ สมถะ คือนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว วิปัสสนาคือเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งปวงบ่จีรัง บ่ยั่งยืน หมุนเวียนเปลี่ยนไป เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวปวด เดี๋ยวปกติ ในร่างกายเฮานี่ ตัวใดล่ะเป็นตัวเข้าไปยึด ตัวสุข ตัวทุกข์ ตัวความคิด เนี่ย เกิดก่อเป็นอารมณ์ เกิดก่อเป็นว่าพอใจแบบนี้ บ่พอใจแบบนี้ เนี่ย นี่แหละ เพราะว่ามันโตพอใจและบ่พอใจนี่แหละ ทั้งเบิดนี่ถ้ารู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจนี่จบเลยเด้ นี่แหละคือบทสรุป บทที่เฮาคิดพิจารณาใคร่ครวญเห็นตามจริงเป็นดังนั้น แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นตามจริงดังนั้นบ่นี่นะ คำว่าเฮ็ดตามจริงนี่นะ เนียนแน่นิ่งอยู่กับลมโลด อยู่กับลมเข้า อยู่กับลมออก อาการอื่นๆมันสิเกิดมาผ่าน ขนหัวลุกมั่ง ขนคิงลุก เกิดการโยก การอิ่ม การตื้นตัน ในระหว่างท่ามกลางความรู้สึกสะอึกสะอื้นในใจมั่ง ก็ให้รู้ รู้ไปจั่งซั้นแหละ บ่ต้องไปยึดใดๆ แล้วก็บ่ต้องไปหาเหตุผลของมันอีก ให้รู้ รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ เป็นอันนี้ก็บ่ได้เที่ยงเด้ล่ะ บ่ได้เป็นแต่อันเก่าเด้ล่ะ บ่ได้เป็นแต่ปลื้มขึ้นมาฮ้องไห้น้ำตาไหลเด้ อาการปีติดอกอันนั้นมันเป็นของมันเอง คิดเบิ่งว่ามันเป็นของมันเอง ขณะนั้นมันก็ยังบ่เป็นของเฮา เบิ่งดูนะ นั่นแหละอาการจิตอาการใจก็เลย เป็นความรู้สึกนั่นแหละ ใจจริงๆแล้วคือความรู้สึกนั่นแหละ รวมลงมาเลย ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ เพิ่นถ่ายทอดเป็นภาษาว่าใจมั่ง ว่าจิตมั่งนะ นั่นแหละ <coughs> แต่ละคนหันเข้ามาอยู่กับลมแน่นิ่งเถิดนา มันสิค่อยเห็นดอกบัดนี้ ความคิดแม้นมันคิดไป มันก็บ่เป็นของเฮา แล้วก็เฮาก็บ่เป็นผู้คิดซะด้วยซ้ำไป เฮาสิเห็นมันดอก แต่ว่าหลักใหญ่ก็คือลมหายใจ อันอื่นๆสิเกิดมาผ่าน เห็นนั่นเห็นนี่ ฟุบๆ ฟับๆ วับๆ แวบๆ หยังก็ช่างมันเถอะ บ่ต้องนำเข้ามาคิด ปล่อยผ่าน ให้รู้ด้วยความปล่อยผ่านเด้อ ถ้ารู้แล้วยึด มันสิรู้นำมาคิด มันสิคิดหาเหตุผล หาเหตุเกิดขึ้นจากหยังน้อ ผลคือร้ายและดี แล้วก็พอไปยึดว่าพอใจและบ่พอใจนี่เด้ แต่ว่าทุกอย่างให้ปล่อยผ่าน เกิดหยังขึ้น อันนั้นคืออะไร อันนี้คืออะไร สิถามอยู่เรื่อยๆนะ บ่ต้องคือใดๆทั้งสิ้น ให้รู้อยู่เฉยๆ รู้แล้วปล่อยผ่าน อย่าเก็บเข้ามาคิดนะ มันเกิดขึ้นนาทีที่แล้วนี่ พับก็ซ่าง ถิ่มทันที รีบกลับเข้ามาลม อย่านำความจำอันนั้นเข้ามาคิด นี่แหละ ละสัญญาให้ได้ ละก็ละอารมณ์นั่นแหละ ละ ละเฮ็ดไป <coughs> ความบริสุทธิ์หลุดพ้นมันก็ตีคู่กันสองอย่าง สมถะที่สุดของสมถะคือฌานสี่ เข้าไปตัดขาดออกจากความรู้สึกทางโลกทั้งเบิด แล้วมันสิแยกของมันเองดอก เฮามีหน้าที่รู้ซื่อๆดอก อันจั่งซั้น ดูว่ามันอยู่กับความว่าง ว่างประมาณบ่ได้ ที่บางที่เพิ่นก็ใส่ศัพท์ว่าสว่างจ้า นี่คือมันบ่มีแนวปนนะ บ่มีแนวปน สำหรับเฮาที่ใส่ศัพท์คำว่า ว่างแบบบ่มีประมาณ ว่างตัดขาดออกจากทางโลก บ่มีความรู้สึกทางร่างกาย บ่มี บ่ได้ยินได้หยัง ตึ๊บไปเลย ขาดปึ๊ดไปโลด เป็นจั่งซั้น นี่เอิ้นว่าเจโตวิมุตติ หลุดพ้นทางจิต จิตว่าคิดเลยเอิ้นเจโตวิมุตติ ความหลุดพ้นทางจิต บัดนี้มันต้องตีคู่กันกับความหลุดพ้นทางปัญญา ปัญญาคือการเห็นตามความเป็นจริง เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี่หาความเที่ยงแท้แน่นอนบ่ได้ จีรังยั่งยืนบ่ได้ เห็นดูเข้าดูเข้า มันก็ปล่อยของมันเองดอก บัดนี้มันมีแต่รู้กับรู้ รู้แบบว่างๆ ว่างจากสิ่งที่มีอยู่พร้อม เหมือนธรรมดา นะ เฮ็ดไป เฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดลมหายใจ อยู่ในลมนั่นแหละ แต่สุดท้ายทุกคนนั่นล่ะ เกิดมาก็อยู่กับลมแท้ๆ บัดตายก็ต้องตายในกับลมคือกันเด้ ตายเพราะว่าเบิดลม เกิดมาเพราะว่ามีลม ตายเพราะว่าเบิดลมเด้อ ฉะนั้นเกาะลมไว้ บ่ต้องไปคิดหยังมาก ทุกคนทำความมั่นใจ ผู้ใดตายในลมหายใจได้บ่กลับมาเกิด ลมบ่มีรูปร่างลักษณะตัวตน ลมบ่มีท่าทาง ลมบ่มีกลิ่น ลมบ่มีเสียง ลมบ่มีรูป บ่มีรส บ่มีกลิ่น บ่มีเสียง ลมนี่ว่าง คือเฮาเห็นอากาศอยู่เดี๋ยวนี้แหละ แต่ว่าเห็นกัน คือบ่วาดรูปให้เบิ่งได้ นั่นแหละ ใส่ศัพท์ว่าเห็นซื่อๆ สัมผัสรู้สึกได้ซื่อๆ พยายามอยู่กับลมหายใจเจ้าของให้มาก เน้นลมที่สุด <coughs> ฟังธรรมเฮาก็ทำ ฟังมามากนั่นแหละ บ่ต้องไปฟังบาดสิตายดอก คนก่อนจะตายควรแนะนำอย่างไร หรือคนป่วยควรแนะนำอย่างไร เฮาก็แนะนำอยู่เรื่อยๆ นั่นแหละ ให้จับลมนะ แนะนำก็ดี คือเขาถามเฮ็ดจั่งใด ยัดเยียดธรรมะเข้าไปโลด ถ้ามันรู้บ่รู้ก็ซ่าง ถ้าพวกเจ้าบ่ย้าน หลายๆ คนที่ว่าพ่อแม่บ่มักธรรมะ เปิดธรรมะให้ฟังแล้วย้านบาป ย้านแต่ผิดใจพ่อแม่ว่าซั่น มันเคยผิดมานานแล้ว ลองเฮ็ดให้มันถูกลองเบิ่งดู มันสิผิดส่ำใดเดี๋ยวนี้นะ เฮ็ดจั่งใดก็ซ่าง คนที่ป่วยอยู่คือกัน ลูกเต้าเหล่าหลานผัวเมียพวกเจ้าซอยไผบ่ได้ดอก บัดสุดท้ายแล้ว ความรู้สึกของเจ้าเจ็บปวดแสบร้อนในความรู้สึกภายใน ภายในคือใจของเจ้าเองอะ มีผู้ใดไปรับรู้ได้ดอก เจ้าสิรับหรือบ่รับก็เรื่องของเจ้า นั่นแหละ บอกเขาโลด ผู้อันดูแลคนป่วยนั่น รับหรือบ่รับก็ซ่างเรื่องของเจ้า ข้อยบ่ได้ปวดนำเจ้าเด้อ เฮ็ดบ่เฮ็ดก็ซ่างโลด เว้าโลด อย่าไปย้านบาปแหม <coughs> ถ้าบ่อยากกลับมาเกิดอีก บ่ต้องไปสนก็ได้ อยู่ในลมหายใจเจ้าของโลด บอกครึ่งหนึ่ง บอกแบบบ่ต้องไปใส่ใจก็ได้ เฮ็ดบ่เฮ็ดก็ตาม มันเป็นเรื่องของข่อยโลด เว้าโลด บางคนมารยาสาไถมันหลายเด้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็เลย เอาแต่ใจ เอาเซาะความนั้นความนี้ อยากให้เขามานั่นน่ะ มันบ่บาปดอก คันพวกมารยาสาไถ มันเป็นความบริสุทธิ์ ถ้าพ่อแม่บริสุทธิ์หวังดีกับลูกจริงๆ ลูกไปเฮ็ดใส่นี่แน่นอนบาป อันนี้บาปแน่ แต่ถ้าพ่อแม่มีมารยา อยากให้เขามารับความเจ็บปวดร้อนหนาวให้ได้ แล้วก็เว้ากะแนะกะแหนความนั้น มันบ่บาปดอก คือว่ามาเรื่อยๆ นั่นแหละ แต่ถ้าอยากสิ้นจากทั้งปวง อยู่ในลมหายใจเจ้าของโลด ไผก็ดี มันต้องเป็นแบบนั้นเด้ บ่เป็นแบบนั้นก็ผ่านบ่ได้ ไปบ่ได้ นั่นแหละ ถ้าบ่อยากเกิดมา พบพลัดพรากจากทั้งที่ยังรักอยู่เนี่ย กลับเข้ามารักตัวเอง รักลมหายใจตัวเอง อยู่ในลมหายใจโลดไผก็ดี ฝึกจนคล่องจนชินจนชำนาญ ยืนเดินนอนนั่ง ได้เบิดทุกกิริยาอาการ ฝึกไปฝึกมามันเป็นเอาเองดอก เวลาคุยมันก็คุยไป เวลามันบ่คุยกับไผมันก็หันเข้าลมเอาเองเด้ เฮาบ่ได้เฮ็ดซุได้ซ้ำไป เฮ็ดไปเฮ็ดมานั่นน่ะ แต่ทีแรกเฮาก็กำกับก่อน มีสติกำกับมันก่อน บังคับมันก่อน บังคับรู้ลมเข้ารู้ลมออก เฮ็ดไปเฮ็ดมา มาไป ชินเข้าชินเข้า คำว่าชินนี่มันธรรมดาเด้ เซาเว้าปั๊บ หายใจปั๊บเอาเองโลด กินข้าวอยู่กะซ่าง ฮู้คือเก่า นั่นแหละ เรียกว่าให้ฝึกทำบ่อยทำมาก ทำจนชินเอง ความหลุดพ้นสองอย่าง เจโตวิมุตติ กับปัญญาวิมุตติ อันนี้เป็นแค่ชื่อมันซื่อๆดอก พวกเฮาบ่ต้องมีหยังมาก แค่ปฐมฌาน เป็นผู้มีสติรู้อยู่ หายใจเข้าหายใจออก เห็นนั่นเห็นนี่ เห็นความเกิด เห็นความดับ วับๆแวบๆมั่ง <coughs> สัญญาที่มีคุณค่าก็คืออนิจจสัญญา อนัตตสัญญา ทุกขสัญญา นำความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ที่มันเคยผ่านมาแล้วในอดีต จึงเรียกว่าสัญญาทั้งหลายเหล่านี้เป็นสัญญามีคุณค่า ทุกข์แบบใด หาอยู่หากินแบบใด เจ็บปวดป่วยแบบใด นี่ทุกขสัญญา มันเห็นแล้วมันก็ค่อยละ อนิจจสัญญา ก็เห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสิ่งทุกอย่าง แต่กี้ปู่ย่าตายายของเฮายังมีชีวิตอยู่นั่น บัดสุดท้ายเพิ่นตายแล้ว ทั้งเป็นอนิจจะ ทั้งเป็นอนัตตะ ถ้าเฮาเข้าไปผูกไปยึดไปมั่นอยากไปเห็นกันอีกนั่นนี่ก็เป็นทุกขะละ เป็นทุกข์อยู่จั่งซั้น สิ่งที่เพิ่นบอกว่า สัญญาเวทยิตนิโรธ ดับสัญญาให้ได้ แต่ว่าสัญญาที่มันเป็นประโยชน์ สัญญาที่มันเฮ็ดให้ตัวเองสลดใจ สัญญาเฮ็ดให้มันลืมได้ ก็คืออนิจจสัญญา อนัตตสัญญา ทุกขสัญญา สัญญาสาม นั่นแหละ เพิ่นสอนมากที่สุด อนิจจัง ทุกขัง อนัตตานั่นแหละ อันอื่นๆเป็นส่วนประกอบเพื่อให้เกิดการเห็นร่างกาย กายเวทนาจิตธรรม รวมลงแล้วก็ไปให้เห็นความไม่จีรังยั่งยืน ความบ่เที่ยงแท้แน่นอน ความดับ ความเสื่อมสลายแตกไป ถ้าเฮาบ่ยึดเอาเสียทุกข์มาจากไสวะ นั่นแหละ อันนี้มันเป็นการคาดคะเน โดยใช้เหตุผลตรรกะ แต่ว่าการทำจริงๆ คือรู้อยู่กับลมเด้อ รู้อยู่กับลมนั่นแหละ นั่นแหละ เอา พอละ